ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตที่ดียอดเยี่ยมให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เซคาริยายืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมนั้นเมื่อเซคาริยาเห็นก็ตกใจกลัวแต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่าเซคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วนางเอลิซาเบธภริยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์นท่านจะมีความยินดีและเปรมปรีและคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมาเพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลยและเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดชของเอลียาให้พ่อกลับคืนดีกับลูกและให้คนดื้อด้านกลับได้ปัญญาของคนชอบธรรมเพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเซคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าชราและภรรยาก็อายุมากแล้วทูตสวรรค์องค์นั้นจึงตอบว่าเราคือกาเบรียลซึ่งยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและพระองค์ทรงใช้ให้มาพูดกับท่านและนำข่าวดีมาแจ้งนี่แน่เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเราที่จะสำเร็จตามกำหนดท่านจะเป็นใบ้พูดไม่ได้จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้านี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้นไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าคำพูดเป็นต้นกำเนิดนะคะคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะให้เราระมัดระวังเรื่องคำพูดพระเจ้าตรัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เกิดเป็นต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆวันนี้เราจะพูดในสิ่งที่เราต้องการบางอย่างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราเป็นพระชายของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีอะไรที่พิเศษเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าคำพูดของเราจึงมีฤทธิ์เดชก็ขอให้เราที่จะระมัดระวังคำพูดของเราลิ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากในการที่จะควบคุมเราต้องทราบเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าทำงานกับเราทำงานผ่านคำพูดของเรา เมื่อนะทำไมพระเจ้าต้องการให้เราพูดกับพระเจ้าหรืออธิษฐาน เพราะว่าคำพูดของเราทำงานร่วมกับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเอ่ย ที่เราพูดลูกกับสามีกับครอบครัว กับภรรยา กับธุรกิจการงาน กับสุขภาพ กับปัญหาของเรา คำพูดของเราจะบอกทิศทางอนาคตของเรา คำพูดของเราเป็นฤทธิเดช เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าบอกว่าไม่สำคัญ สำคัญมากๆ บางทีเราคิดแต่เรายังไม่พูด บางอย่างมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ถ้าทั้งคิดทั้งพูด มันก็จะไปในทิศทางที่เชื่อด้วยใจรับด้วยปากแหละ อันนี้ไม่ได้เชื่อด้วยความคิดอย่างเดียว ด้วยใจเราก็พูดออกมา ก่อนที่จะพูดเนี่ย มันก็ลงไปในใจของเรา เพราะฉะนั้นนะก็ขอพระเจ้าช่วยเรา คำพูดของเรามันมีสองด้าน ด้านบวกแล้วก็ด้านลบ วันนี้เราเป็นคริสเตียนเราต้องให้คำพูดของเรานั้นนะ เป็นคำพูดที่เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เลือกที่จะพูดในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เลือกที่จะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและต่อคนอื่นๆ ถ้าเรามีใจเมตตา ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนชอบธรรม ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ก็ขอให้เราที่จะรู้ว่าคำพูดของเราเนี่ยมันมีผล ทำให้เราเนี่ยได้รับบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เราคนอื่นก็ได้รับพระพร พูดทั้งทีก็พูดให้ดีที่สุด พูดให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเอง และคนอื่นๆ ให้เราระมัดระวังคำพูด เพราะว่าคำพูดของคริสเตียนนะนะ มีฤทธิเดช เราจะไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าเสพติดทางอารมณ์ หรือเสพติดความสะดวกสะดวกสบาย โดยที่เราไม่ได้ไตร่ตรอง ไม่ได้คิดอยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะบ่นอะไรก็บ่น การบ่นเนี่ยก็คือก็บ่นในสิ่งที่เราไม่มี ไม่พอใจ ไม่ได้ดังใจ พอทำอะไรยากๆหน่อยก็เริ่มที่จะบ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเสพติดความสะดวกสบายไงคะ อะไรที่เรา อะไรที่มันเริ่มยาก เราก็เริ่มบ่น ในฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสี่ พระเจ้าก็บอกกับเราอย่าบ่น อย่าบ่นต่อพระเจ้า อย่าบ่นต่อ ต่อทุกคนนั่นแหละ บางคนบ่นจนเป็นนิสัย เพราะเราเสพติดความสะดวกสบาย พอพระเจ้าให้เราสอบบางอย่าง ส่งปัญหาเข้ามาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยทำข้อสอบ พระเจ้าก็คุมสอบ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สอบ เพราะว่าอะไร เพราะเราเสพติดความสะดวกสบายจนเราบ่น เพราะฉะนั้นคำพูดของเรา บ่งบอกว่าเรามียี่ห้อ ยี่ห้อแบบไหน เพราะฉะนั้นคนมากมายเขาจะพิจารณาว่าเราจะคบกับคนนี้ไหมก็เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละ เราเป็นคนชอบนินทาคนไหม เราเป็นคนที่ชอบเปิดโปงความลับของคนอื่นไหม เราเป็นคนที่พูดลบทั้งต่อตัวเองทั้งต่อคนอื่นไหมพูดประชดพูดแดกดันพูดสะใจพูดชอบตัดสินคนนั้นคนนี้ก็อันตรายสำหรับคนที่พ่นพิษแบบนั้นนะคะพูดไม่ระมัดระวังทำให้คนอยู่ด้วยนี่อึดอัดนะเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าเจอคนพูดลักษณะที่ไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแต่คำพูดของเรามีแต่คำทั้งบ่นทั้งนินทาทั้งกล่าวโทษกล่าวร้ายคิดลบพูดลบทั้งตัดสินทั้งก็เรียกว่าเนื้อหนังเต็มๆพูดอะไรก็พูดไม่คิดหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดให้เราใส่ใจเรื่องคำพูดของตัวเราเอง เพราะนั้นพระเจ้าบอกกับเรานะคะว่าคริสเตียนมีการเจิมเราเป็นลูกของพระเจ้าคำพูดของเราก็มีการเจิมด้วยเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา เมื่อเราพูดเราต้องคิดถึงพระวิญญาณพูดเมื่อไหร่ก็ผสมผสานฤทธิเดชของพระเจ้าออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเรื่องลบๆคำพูดของเราก็ดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามาในตัวเองนี้พระเจ้าก็ให้ถ้อยคำมาเพื่อจะสำรวจฉันด้วยพี่น้องด้วยนะคะโดยเฉพาะนะผู้หญิงนะจะชอบพูดเยอะในพระคัมภีร์สุภาษิตก็จะเตือนผู้หญิงทั้งหลายอย่าบ่นเพราะว่าถ้าบ่นเมื่อไหร่สามีของคุณก็จะขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านหรือคนที่ไม่มีสามีพูดเมื่อไหร่วงแตกเพราะว่าคนมากมายเขารับสิ่งที่คุณพูดไม่ได้อย่าให้ปากของเราเป็นต้นเหตุในการทำบาปอย่าให้คำพูดของเราเป็นต้นกำเนิดของความบาปหรือคำสาปหรือคำพูดที่ตัดสินและนินทาเราก็เป็นคำพูดที่ลบๆอยู่เสมอก็ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามาตระหนักเรื่องคำพูดเพราะว่าคำพูดเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงได้เราอยากจะได้สิ่งดีก็พูดดีๆกับตัวเองและกับคนอื่นกับสิ่งแวดล้อมแม้ว่าสิ่งที่ไม่ดีมันมีอยู่ในชีวิตของเรา ก็ต้องพูดหักล้างออกไปนั่นแหละแล้วก็สั่งมันออกไปได้ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถ้าเราสั่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เป็นปัญหาภูเขาปัญหาเนี่ยออกไปจากชีวิตของเราสั่งให้มันไปลงทะเลแม้ว่าบ้านของคุณอาจจะไม่ได้ติดทะเลมันจะไปถึงทะเลหมายความว่าคำว่าสั่งให้มันไปลงทะเลหมายถึงว่ามันจะไปไกลที่สุดจนว่ามันกลับมาหาเราไม่ได้นี่คือฤทธิเดชในคำพูดฮาเลลูยาบางคนเขาเลิกคบกับคุณบางคนเขาไม่อยากไปไหนกับคุณบางทีเขาไม่อยากทำงานร่วมกับคุณเพราะอะไรเพราะคำพูดคุณนี้แหละเราต้องระมัดระวังพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงพูดไม่ดีมีสีแก่ปาก พูดโอ้ยสารพัดเขาก็มีภาษิตที่จะมีคำคมที่จะสอนคนในเรื่องเกี่ยวกับคำพูด ถ้าพูดดีบวกกับนิสัยดี บวกกับยำเกรงพระเจ้า บวกมีแต่นะเรื่องดีๆในตัวตนของเรา มันจะเป็นเรื่องที่คนเขาก็อยากมาหา คนเขาก็อยากมาพูดกับเรา ทำไม ก็เพราะว่าเราเป็นพรไงคะ ไม่ใช่ว่าพอเราจะไปหาคนนั้นคนนี้เขาก็แตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวันนะคะ ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนนี้มาเมื่อไหร่แมงโมคำโอ้อวด โอ้ย มันมีพิษนะคำพูดเนี่ย ถ้าพูดไม่เป็น ถ้าพูดไม่ดี มันทำให้คนเนี่ยบาดเจ็บ ทำให้คนเนี่ยอึดอัด ทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งแวดล้อมที่เสียไปเลย อย่าให้เราเป็นคนพูดและทำลายการเจิมของเรา เราก็ต้องดูว่าอันไหนเหมาะ อันไหนควร อันไหนพูดแล้วมันไปทำลาย ครอบครัวคนอื่นไหม เขาอยู่ด้วยกันดีๆ เราไปพูดให้เขาแตกแยกกันไหม สามีภรรยาก็เหมือนกัน พูดบางทีสามีก็พูดทำลายจิตใจของภรรยา หรือภรรยาก็พูดทำลายการเจิมของสามี พูดแย่ๆกับเขา แล้วสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นกับเราได้ยังไง ระหว่างพูดดีกับพูดลบ อันไหนที่เราพูดเยอะ ก็ต้องมาสำรวจ ต้องมาหักล้างอะไรที่พูดผิดไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเราจะพูดถูกตลอด มันก็จะมีข้อผิดพลาดมากในเรื่องการพูดนี่แหละ เนื่องจากว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า พระวิญญาณจะเตือนเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในเรื่องการที่เราจะใช้คำพูด ไม่ใช่ว่าคิดอะไรก็จะพูดเลย มารซาตานมันชอบคนแบบนี้ ก็คือมันจะแค่มันส่งความคิดเข้ามา แล้วก็คนนี้ไม่ไตร่ตรองก็พูดเลย อันนี้อันตราย เพราะมารซาตานจะผลักดันให้เราพูดบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่ามารมันรู้ว่าคำพูดของเรามีฤทธิ์เดช คำพูดของเราเนี่ยมันเป็นจริง มันก็เลยชอบผลักดันให้เราพูดลบๆ พูดทีไรเนี่ยก็มันมันลงทุนน้อย มันแค่ใส่ข้อมูล แล้วก็โกหกเรา แล้วก็ให้เราพูดตามสถานการณ์ ตามปัญหา ตามสิ่งที่เราเสพติดมา วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราพูดตามพระวจนะ แม้ว่าเราจะพูดเพราะพูดหวาน แต่ถ้าคำพูดของเราเนี่ยมันเป็นยาพิษก็ต้องระวัง มันไปทำลายชีวิตของใครไหม เราต้องระมัดระวังที่เราจะไม่ใช้ปากของเราทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างในด้านลบ เราต้องพูดเห็นด้วยกับพระเจ้า เราต้องฟังพระคำอ่านพระคำให้เยอะๆ พวกที่พูดมากๆนะก็จะได้พูดแต่พระคำ <laughs> พระคำของพระเจ้าจะได้ขัดเกลาคำพูดของเรา ความคิดของเรา ใจของเรา มันก็จะออกมาตามถ้อยคำของพระเจ้านะการที่เราฟังพระคำเยอะๆ ฟังการเทศนาเยอะๆ ฉันชอบ ฉันชอบที่จะฟังเทศนา ทั้งฟังสิ่งที่คนอื่นที่นักเทศคนอื่นเขาเทศด้วยเขาก็สามารถที่จะพูดพระวจนะเพื่อที่จะเราจะได้ยินได้ฟัง และเราก็ได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าหรืออ่านพระคัมภีร์ออกเสียงอ่านในใจระบบประสาทของเราเนี่ยมันต้องได้ยินมันจะมีคำสั่งโสตประสาทของเราจะถูกควบคุมด้วยเสียงด้วยคลื่นเสียงฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะอ่านพระคัมภีร์ก็พูดให้อ่านให้หูเราได้ยินด้วยนะคะอ่านในใจก็มันก็อยู่แต่ว่าถ้าเราอ่านจนเราได้ยินเสียงอ่ะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทำงานผ่านเสียงทำงานผ่านคำพูดเพราะว่ามารซาตานเนี่ยถ้าเราไม่พูดออกมามันก็ไม่ได้ยินนะอย่าไปคิดว่ามารมันจะรู้ทุกอย่างเราถึงพูดขับไล่มารด้วยเสียงด้วยคำพูดของเราแกจงถอยออกไปในนามพระเยซูผีโสโครกแกจงออกไปเห็นไหมเวลาพระเยซูไปขับผีแกชื่ออะไรผีมันก็จะตอบว่าชื่อกองพระเยซูก็จะจัดการด้วยถ้อยคำที่มีการเจิมเห็นไหมเมื่อวานเนี่ยก็มีคนฉันก็ถือว่าก็อยู่ในประเภทคนง่อยนั่นแหละเดินก็เดินไม่ได้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวทั้งแขนทั้งขาทั้งมือทั้งหน้าทั้งปากเนี่ยไปคนละทิศละทางง่อยทุกทิศต้องมีคนพยุงออกมาเมื่ออัครทูตเขาวางมืออธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นเมื่อวานนี้นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พูดกับฉันนะคะจริงๆเวลามันก็ผ่านไปเยอะแต่ฉันก็ต้องฟังพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เรียกคนออกมาบางอย่างเนื้อหนังของเราก็อยากจะหยุดแต่พระวิญญาณบอกยังหยุดไม่ได้เราก็ต้องยอมจำนนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่อดทนฟังพระวจนะฟังคำเทศนาจนจบเราจ่ายราคาเราทุ่มเทในการมาฟังสมกับเราจ่ายราคามาแม้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมากมายในวันแม่แต่สิ่งที่เราละเลยไม่ได้ก็คือพระวจนะรับพระคำเมื่อเราได้ยินพระคำของพระเจ้าเมื่อเราได้รับคำอธิษฐานเผื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานผ่านคำพูดผ่านคำอธิษฐานผ่านการเจิมของผู้รับใช้แล้วก็ทุกเขาก็วางมือให้กับคนที่พี่น้องพามาฉันมองดูแล้วนะคะว่าพระเจ้าทำได้ถ้าเขามีความเชื่อเรามีความเชื่อวางมือเท่านั้นแหละคนเหล่านั้นก็จะเป็นปกติสามารถเดินได้การทรงสถิตไม่ธรรมดาเมื่อวานนะคะพระเจ้าจะเห็นหัวใจของเราจ่ายราคานั่งฟังเทศเกือบจะถึงบ่ายสองนะคะ <laughs> นมัสการเต็มที่รับพระคำเต็มที่ไหนๆก็จ่ายค่าน้ำมันมาแล้วอย่ามาแบบลวกๆอย่ามาแบบผิวเผินอย่ามาเพียงแต่รักสะดวกสบาย เพราะว่าพระเจ้าชอบคนจ่ายราคาหิวกระหายกระตือรือร้นคือถ้าเราลงทุนกับพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากยังไงพระเจ้าก็ไม่เอาเปรียบท่านยังไงพระพรก็จะจ่ายมากกว่าที่เราขอและคิดได้จะบอกให้บางคนเนี่ยเราโอ้กว่าจะนอนนั่งอยู่กับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์บางคนไม่นอนเลยอยู่กับมันกินกับมันนอนกับมันเห็นไหมบางคนนั่งกินข้าวยังเล่นโทรศัพท์คุยกับเพื่อนหรือคุยกับคนอื่นยังไม่มองหน้าเขาเลยมองแต่โทรศัพท์อดทนจริงๆก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะก็ขอพระเจ้าช่วยเราก็ขอให้เราอดทนในการฟังเทศนาก็ขอให้เราอดทนในการที่จะอยู่ในการทรงสถิตในการอธิษฐานบางทีพวกเรามาอธิษฐานเนี่ยอย่างคริสตจักรเราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเลยแหละใครมาก่อนก็พูดภาษาแปลกๆไปก่อนอธิษฐานไปก่อนนะในโปรแกรมที่เราวางเอาไว้คริสตจักรวางเอาไว้เราก็เอาตามนั้นอธิษฐานอธิษฐานก็ไม่เห็นใครตายนะอธิษฐานเยอะๆมีแต่มีการฟื้นฟูมีแต่การทะลุทะลวงมีแต่การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นถ้าผีอยู่กับใครผีมันก็จะออกโรคภัยไข้เจ็บอยู่กับใครโรคมันก็จะออกปัญหาที่เราเจอเนี่ยลองมาใช้เวลาอธิษฐานอธิษฐานด้วยความคิดด้วยคำพูดด้วยความเชื่อไม่พอแถมไปอีกอดอาหารแต่ยังไม่ทะลุทะลวงยังไม่มีคำตอบเอาเต็มที่ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นในเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อที่สามพระเจ้าบอกกับเราจงทูลเราเราจะตอบเจ้าจะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราและบางคนได้รับคำเผยก็ยังนิ่งเฉยพระเจ้าว่าจะเกิดก็ให้มันเกิดสิจะมาอะไรกับฉันล่ะฉันไม่ได้พูดพระเจ้าพูดพระเจ้าเป็นใช้ผู้เผยมาเผยก็เผยมาสิท่าทีของเราเนี่ยมันไม่ได้ตอบสนองไม่ได้หิวกระหายไม่ได้จ่ายราคาไม่เอาคำเผยนั้นนำมาสู้รบฟังดีๆนะคนที่ได้รับคำเผยมารซาตานจะโจมตีคำเผยในชีวิตของท่านมันจะทำทุกวิธีทางที่ท่านจะไม่ได้รับมันจะขัดขวางนี่คือสาเหตุทำไมหลายคนได้รับคำเผยแล้วไม่มีอะไรเกิดเลย เพราะว่าอะไรเราไม่ตอบสนองถ้าเราบอกว่าเราเชื่อเราก็ต้องอธิษฐานสิคะถ้าสัมผัสแล้วว่าคำเผยนั้นมันไม่เป็นจริงก็ไม่ต้องอธิษฐานก็ปล่อยมันไปก็แค่นั้นไม่มีอะไรที่เราจัดการไม่ได้นะถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องการคำเผยที่เป็นจริงเราก็เกิดขึ้นจริงเราก็ต้องร่วมมือกับคำเผยพระวจนะหรือพระคำของพระเจ้าที่พูดกับเราเราเชื่อไหมถ้าเราเชื่อเราก็เอาพระวจนะนั่นแหละมายืนยันมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นขับผีก็ออกรักษาโรคก็หายเป่าประกาศถ้อยคำรอยเฆี่ยนรอยแผลของพระเยซูคริสต์ ทำให้เราหายดีถ้ายังไม่หายก็พูดอีกพูดพระคำให้มากๆกว่าการบ่นมันก็จะมีบ้างเผลอบ่นเผลอพูดในด้าน ลบๆแต่ก็พูดถอดถอนออกไปแล้วก็หักล้างแล้วก็อย่าพูดอีกให้ระมัดระวังอย่าพูดในสิ่งที่เรารู้สึกพูดในสิ่งที่เป็นจริงพูดทั้งทีให้มีพระคุณของพระเจ้าต่อตัวเราและต่อสิ่งแวดล้อมในพระคำของพระเจ้าในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยพระเจ้าปิดปากเศคาริยาเพราะว่าพูดต่อต้านแผนการของพระเจ้าถ้าใครก็แล้วแต่ที่พูดต่อต้านแผนการของพระเจ้าเนี่ยก็ขอให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยไปปิดปากเหมือนเศคาริยาก็น่าจะดีเนาะพูดทั้งทีพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีให้กับครอบครัวให้กับภรรยาให้กับสามีให้กับลูกให้กับเศรษฐกิจให้กับสุขภาพดึงดูดแต่เรื่องลบๆเข้ามานะเขาเรียกว่าพวกเสพติดความสะดวกสบายบ่นนี่เร็วนินทาก็เร็วกล่าวโทษกล่าวร้ายก็เร็วพูดเพื่อการอัศจรรย์ให้มันเร็ว อย่าไปพูดอย่างอื่นให้มันเร็วอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มารซาตานส่งเข้ามาเพื่อจะทำลายเราโจมตีเราเนี่ยอย่าไปตอบสนองแล้วก็รีบพูดหรืออย่าเป็นคนพูดเอาพระคำของพระเจ้าฟังเทศนาเสร็จโอ้พระเจ้าบอกว่าจะทำแบบนี้ใช่ไหมมันเกิดขึ้นหรือยังล่ะคุณไม่ได้เยาะเย้ยนักเทศนะคุณกำลังเยาะเย้ยพระเจ้าพอคนอื่นได้รับคำเผยเราก็เอามาพูดเล่นเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็จะก่อกำเนิดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองอย่าเอาคำเทศนาไปพูดเยาะเย้ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการเจิมมันเกี่ยวข้องกับการทรงสถิตของพระเจ้าถ้าจะพูดพูดสนับสนุนบางทีเราพูดล้อเล่นเอาเป็นของเล่นไม่ได้ของสูงค่ะพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยเอาไปพูดเหน็บแนมเอาไปพูดเยาะเย้ยเอาไปพูดเล่นไม่เป็นเรื่องเรากำลังพูดต่อต้านแผนการของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าคำเทศนามันมีความหมายพระเจ้าจะไม่ได้พูดเล่นกับเราเพราะฉะนั้นอย่ามาเล่นกับพระเจ้าเป็นยังไงล่ะได้รับคำเผยวันนี้ว่าจะหายโรคเป็นยังไงล่ะได้รับคำเผยเรื่องนี้ว่าจะเป็นเศรษฐีไปพูดเยาะเย้ยเขาทำไมไหนว่าพระเจ้าจะอวยพรไหนว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จนกว่าคุณจะเปลี่ยนคำพูดนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าพูดทำลายตัวเองอย่าพูดทำลายแผนงานของพระเจ้าใครที่ถิปตักเราก็เจ็บเองนะคะถ้าศิลาล้มทับเราก็แหลกอย่าพูดทำลายแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราและของคนอื่นเราต้องทราบนะคะว่าพลังการเจิมในเรื่องคำพูดมันมีผลพลังความคิดมีผลต่อคำพูด นะ มันใส่ความคิดก่อนก่อนที่มันจะให้เราพูดเพื่อเราจะพูดออกมาลูกของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจหรือมีพลังร่วมกับพระเจ้าทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นพระเจ้าปิดปากเศคาริยาเมื่อกำลังเข้าประจำการบ้านเราเรียกว่าเข้าเวรในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระวิหารในการที่เป็นปุโรหิตสมัยเมื่อก่อนนี้เขาจะเข้าเวรประจำการในการที่จะปฏิบัติพระเจ้าแท่นบูชา จะมีห้องชั้นในซึ่งประชาชนเข้าไม่ได้ มีปุโรหิตเท่านั้นที่เข้าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเมื่อไปเข้าเฝ้าพระเจ้าไปปฏิบัติหน้าที่แต่ปรากฏว่าเศคาริยาน่ะได้เจอทูตสวรรค์ที่อยู่ในห้องนั้นกำลังปฏิบัติพระเจ้าอยู่ทูตสวรรค์มาปรากฏแล้วก็พูดกับเขาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นเพราะนี้นี่คือทำไมผู้เผยจะต้องเผยพระวจนะในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่ได้รับข้อมูลจากพระเจ้าพูดในสิ่งที่เขาเรียกว่าสอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าคือเห็นก็ต้องพูดตามนั้น นะไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็มาพูดแต่งเติมเสริมเรื่องนั้นเรื่องนี้และแถมยังไม่เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสำแดงแล้วก็มาพูดต่อต้านแผนการของพระเจ้าไม่ได้ถ้าพระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาพูดกับเราหรือผ่านนิมิตผ่านความฝันที่มาจากพระเจ้าหรือถ้อยคำหรือพระวจนะหรือผ่านผู้รับใช้ที่เทศนาแล้วท่านได้ยินแล้วท่านฟังแล้วก็ถอนหายใจแล้วก็ต่อต้านคำเทศนาอันตรายเฮ้ยพูดอยู่นั่นแหละเทศอยู่นั่นแหละไม่เกิดผลสักทีก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพระเจ้าถึงปิดหลายสิ่งหลายอย่างเพราะปากของเราพระเจ้าปิดปากเสคาริยามาแล้วนะก็ขอพระเจ้าอย่าให้พวกเราถูกปิดปาก <laughs> พูดทั้งทีก็ต้องพูดให้สอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าไม่ใช่ไปต่อต้านไม่ใช่ไปทำลายแผนการของพระเจ้าคำพูดของเรามันเกิดบางสิ่งบางอย่างมันเป็นต้นกำเนิดพูดลบก็แทนที่สิ่งดีๆที่พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นสิ่งลบๆก็เกิดเต็มบ้านเต็มชีวิตของท่านก็ต้องระวังพระเจ้าบอกในลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้าบอกว่าลูกของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจคำพูดของเราด้วยการกระทำของเราด้วยมันมีพลังมันมีพลังทุกเรื่องศูนย์รวมพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเรานี่แหละต้องระมัดระวังการที่เราจะทำลายพลังฤทธิเดชของตัวเองที่พระเจ้าให้เรามีเมล็ดแห่งพระสิริของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราก็คือพระวจนะถ้อยคำแห่งความเชื่อคำเผยพระวจนะโอ้สารพัดที่พระเจ้าจะให้กับเราผ่านนิมิตให้เราเนี่ยได้รับแล้วก็มาลดน้ำก็คืออธิษฐานแล้วก็อวยพรคือการลดน้ำพรวนดินการอธิษฐานนั่นแหละการเรียนรู้การถ่อมใจรับแล้วก็อวยพรให้มันเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ถอนออกสิ่งที่ดีเราก็อวยพรนี่คือพลังภายในเราต้องพูดให้ตัวเองดีๆฉันมีกำลังฉันมีฤทธิ์เดชฉันทำได้โดยพระเจ้าความเป็นความตายอยู่ในอำนาจของลิ้นพระเจ้าต้องการปลดปล่อยพลังคำพูดผ่านเราก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะฮาเลลูยาสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าพูดทำลายตัวเองอย่าพูดทำลายคนอื่นอย่าพูดทำลายครอบครัวเราอย่าพูดทำลายสามีภรรยาขอพระเจ้าชำระที่ผ่านมาให้มันผ่านไปขอพระโลหิตของพระเจ้าชำระปากของเราอย่าพูดทุกอย่างที่เราอยากจะพูดนะมันทำลายการเจิมของตัวเอง แม้ว่าเราจะมีข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลลบๆของคนอื่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าไปพูดจนเขาเสียหายอย่าไปพูดจนเขาเนี่ยเหมือนเขาพูดกันนั่นแหละไก่ที่มีขนนะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเหมือนคนถอนขนไก่นะทั้งตัวขนมันจะสวยขนาดไหนเขาก็ยกตัวอย่างว่าไก่ตัวนั้นไม่เหลือขนเลยคำพูดของเราเนี่ยนะไปทำลายคนอื่นจนเขาไม่เหลืออะไรระวังนะเขาจะถอนขนเราเหมือนไก่ตัวนั้นคำพูดของเราเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมันจะเพิ่มเติมหรือมันจะเอาสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเราออกไปเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังพลังแห่งคำพูดมันเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงได้คิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราพูดดีๆก็ขอให้เราพูดทั้งทีพูดให้คิดก่อนก่อนที่จะพูดทำให้ดีที่สุดพ่อแม่ที่ดีก็ต้องระมัดระวังคำพูดเพราะว่าคำพูดของท่านจะมีผลกระทบต่อลูกเราทุกคนเราต้องพูดให้ดีที่สุดอย่าไปต่อต้านแผนงานของพระเจ้าที่พระเจ้าจะทำในเรานะฮะอย่าไปต่อต้านพระคำจะไปต่อต้านผู้เผยพระวจนะที่เขาพูดบางสิ่งบางอย่างดีๆให้กับคุณ จะทำอะไรจะเป็นอะไรก็ทำให้ก็ขอให้เราพูดสิ่งดีๆให้กับตัวตนของเราทำดีที่สุดเพราะว่าการพูดมันเป็นการเริ่มต้นในทางนั้นๆมันเกี่ยวข้องกับการเจิมในชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่ราคาแพง เพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินชีวิตในทางแคบจึงจะรักษาการเจิมก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกสิ่งคัดกรองคัดสรรพูดทั้งทีให้มีพระคุณของพระเจ้ามีการเจิมมีความรักมีฤทธิเดชปลดปล่อยประชากรของพระเจ้าอวยพรฮาเลลูยาขอพระเจ้าเมตตาเราค่ะแต่พระบิดาเจ้าคำพูดเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงได้พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องการตรัสพระองค์ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงอยู่เราอาจจะไม่ใช่มีอำนาจสูงสุดเหมือนพระเจ้าแต่เราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและพระองค์ทรงใช้คำพูดพระเจ้าบอกกับเราว่าคำพูดของเรานั้นน่ะมันเป็นฤทธิ์เดชเพราะเรามีการเจิมในการเป็นลูกของพระเจ้าตามบทบาทตามหน้าที่ต่างๆตามการเจิมที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งด้วยบทบาทพ่อแม่บทบาทครูบาอาจารย์บทบาทนะผู้รับใช้การเจิมพันธกรทั้งห้าหรือว่าผู้เชื่อมีบทบาททุกอย่างและมีผลกระทบต่อโลกใบนี้วันนี้ขอพระเจ้าชำระปากของข้าปรงปากของพี่น้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราพูดเราทำปรงจากข้าที่เราเสพติดความสะดวกสบายชอบบ่นก็ขอพระเจ้าชำระถอนออกหักล้างล้มล้างที่เราพูดไม่ดีกับตัวเองกับครอบครัวกับสามีและลูกกับโอ้พี่น้องในโบสถ์หรือว่ากับใครก็แล้วแต่วันนี้เราถอนออกทั้งหมดขอพระเจ้าชำระปากของเราให้บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะ
เจ้าอวยพรผู้เผยพระ
พระเจ้า
พี่น้องทุกท่านค่ะ
สรรเสริมกำลังเช้าวันใหม่นี้
พระวจนะของผ่านพระและกับพูด
เจ้า กำลังพระคำนะคะ